สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ มาดูนะครับ ไม่รู้ทำพิธีอะไรนะครับ
มโนกรรมสาม
นี่นะครับ
สามนี้
กรรมทั้งสามนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยประมาท
ได้เคยประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
มาดูอาจารย์นะครับ อาจารย์เต่านะครับ
เบาก็ดี
เบาก็ดี
อาจารย์เต่านะครับ
ควรก็ดี
ควรก็ดี
ที่ไม่ควรก็ดี
ที่ไม่ควรก็ดี
เจตนาก็ตาม
เจตนาก็ตาม
ไม่เจตนาก็ตาม
ไม่เจตนาก็ตาม
ในคุณตาเจ้าที่
ในคุณตาเจ้าที่
บอกที่ไหนที่บ้านยาที่
ที่บ้านบ้านสวนญาติที่เก่า
ขอคุณตา
ขอคุณตา
จงได้โปรด
จงได้โปรด
งดโทษ
งดโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ทั้งหมด
ทั้งหมด
ให้แก่ลูกด้วยเถิด
ให้แก่ลูกด้วยเถิด
ปักธูป
ทูบเลย
ปักธูปยังไม่เสร็จปักแล้วก็ว่าก่อน
ว่าเขาอีกรอบหนึ่ง
คุกเข่าไม่ได้แล้วเริ่มอาการตึงอาการปวดขึ้นมาแล้วนะคะ
ของ
ของมาเดี๋ยวก็จะโล่งแล้ว
โล่งแล้วเนาะ
ทัพภูยัง
อ่ะพนมมือ
คุกเข่าไม่ได้
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปาราทัง
ขมะทะเมพันเต
ขมัทเมพันเต
มะยากตัง
มยากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินา
สามินา
อนุโม
อนุโม
ทิตพัง
ทิตพัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
ปุญญังไมหัง
ทาตพัง
ทาตพัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
กราบสามครั้งอ่ะแล้วก็แผ่เมตตาให้ท่าน15 ครั้งว่าคำนี้เลย
ครับผม
พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังสาธุอันนี้คือหนึ่งครั้ง
ครับผม
ว่า15 ครั้ง
ยากจริง
ได้ที่ครับขอบคุณครับ
พุทธังอนันตัง สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุนี่คือหนึ่งครั้งให้แผ่15 ครั้งแผ่ให้ตาเจ้าที่15 ครั้ง
อาจารย์เต่าทองช่วยนับหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนะ
พร้อมครับ
พุทธัง
พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตัง สาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตัง
สาธุ
สาธุ
สองว่าไปเรื่อย
พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังพุทธังอนันตัง สาธุ
สาม
ๆว่าไปเรื่อย
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
สี่
พุทธังอนันตัง พุทธังอนันตัง พุทธังอนันตัง
ๆพูดให้เต็มปาก
สาธุ
ห้า
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
หก
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
เจ็ด
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
แปด
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
เก้า
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
10
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
11
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
12
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
13
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
14
พุทธังอนันตัง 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 สาธุ
ครบ
เป็นไงโล่งไหม รู้สึกโล่งไหม รู้สึกโล่ง ไม่ขารู้สึกโล่งไหม เบาตัวเบาตัวไหม ฮะ เบาจากกว่าเมื่อกี้ไหม ถามจริงๆนะไม่ใช่โกหกนะต่อหน้าเขานะว่าขาเราอะแผลเราที่เมื่อกี้มันเดินเดินมันไปขาลากใช่ไหมรู้สึกมันโล่งกว่าเก่าไหม ดีกว่าเมื่อกี้ใช่ไหม นั่นแหละ มันก็เหมือนกับว่าเขาเริ่ม เหมือนว่าไม่พยุงไว้อะ
เนี่ย
ถ้าคนที่เขามีตา
เนี่ย มัคคทายก
เขาก็จะมอง
มัคคทายก
เสร็จแล้ว
มัคคทายกเต่าทอง
เขาเรียกพิธีขอขมาบ่อาจารย์เต่าทอง
เนี่ย
พิธีขอขมา
เรียกว่าความรู้เท่าไม่ถึงการนะ รู้เท่าไม่ถึงการที่เราก็
เอามานาขึ้นไปนอนลองดูให้มานาคุณต้องนอนนะ
จะได้พุทธังอนันตังกับเขา
ก็จำไว้เนี่ยเป็นคำแผ่เมตตาอุทิศแผ่ไปที่ไหนไปแผ่ แผ่เขาอยาก
อย่านะเว้ยขอปิดก่อน
ไม่ต้องไปใช้สเปซสตาเหมือนก่อน
อย่านะอย่านะ
อันนี้แผ่
อย่าทะเลาะกัน เดี๋ยวข้าผู้น้อยปิดเสียงไม่ทัน สวัสดีครับทั้ง10ท่านกับ106ไลค์นะครับ ที่อยู่ช่องเจติลาชาแนลในขณะนี้นะครับ
แต่วาระมันไม่ใช่
มันไม่เหมือนกันนะครับ
คุณ
นี่นะครับ มาดูอาจารย์เต่าพูดนะครับ
ผม
ครับผมผมไม่ได้ปล่อยอิ่มไปด้วยฮะ
ผมมันต้อง อาจารย์เต่าเยอะ
ขอให้เป็นจริงเถอะครับ
นี่แหละสิ่งที่มองไม่เห็นเราจะคิดว่าไม่มีพลังไม่ใช่
ครับผม โอเคครับ
นี่
สบายใจไหมล่ะ
สบายใจแล้วครับ
ได้ขอเข้ามาแล้วมันก็โล่งใจมันไม่มีอะไร
เมื่อเช้าผมไม่รู้
มาแล้วครับ
ที่เราไม่รู้เราก็จะได้รู้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ ต้องฟังผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่
จบพิธีแล้วนะคะน้องแมวเป็นยังไง
เอาเมื่อกี้ก็ทำพิธีอ่ะ
ตัวร้ายจะไม่ได้เกิดจากเรานะคะ
อ๋อ ผมไม่รู้เรื่องของพิธีภูไทยฮะ
ไม่เกิดกับ
คุณธนพรส่งหัวใจสีแดงมา3ดวงขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณแอดมินทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมากับช่องเจนจิราชาแนลนะครับ แมงกะบี้
ยังไงครับ
ทัพภูยังโชคดีนะ เพราะว่าเพราะว่าคุณด้วยใช่ไหม
โชคดีเหรอ ฮะ
คุณด้วยใช่ไหม
ผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
ไม่คุณด้วยใช่ไหมที่ตกอ่ะ
ไม่ใช่ผมครับ
เออ
ก็ขึ้นตกอยู่คนเดียว แต่ว่าอีกสามคนที่บนไม่เป็นไร
เหรออ๋อผมห่วงอย่างเดียวแหละกลัวแมงกะบี้ตกไปทับทัพภูไง
อ๋อไม่ต้องกลัวแล้วครับ
ที่เออ
ต้อง เสือทุบแล้ว
เพราะตัวเขาเบาเขามันไม่น่ากระแทกแรงไงถ้าแมงกะบี้ไปกระแทกด้วยแต่งานเข้าเลยเนี่ย
ก็ทองเขาบอกว่าทางนี้
เอากล้อง
สวัสดีครับทั้งเจ็ดท่านกับ107ไลค์นะครับ
อาการน่าเป็นห่วงนะ
ครอบครัวต้นฮักทำอะไรนะ
นะ
โอ้
ไปใช้เก็บฟืนแล้วก็ครอบครัวครับ
เขาวันนี้มีคนก่อไฟแทนผมนะครับน้องต้นฮักครับน้องต้นฮัก
หัวก่อนไปนะ
วันนี้มีคนควบคุมไฟให้แล้ว
เอาโทรศัพท์มาไหนมา
ต้นฮักสุดหล่อสุดหล่อ
ได้อีกเครื่องนึงนะ
ต้มน้ำอย่างเดียวฮะต้มน้
คือเป็นห่วงนะเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้เราทำพิธีอะไร
ขอมา
ขอมา
ที่เก่า
เหรอพอแล้วได้มีดอกไม้ธูปเทียนป่ะได้นอนพนมมือ
เปล่าครับ
อ๋อ
เอา
เอ๊ะใช่เนี่ยสองแดงเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย
เหมือนเลยใช่ไหม
อ้าวคนเราอย่าซีเรียสจงใช้ความสุขที่เหลืออยู่ให้เต็มที่โดยไม่ให้ใครเดือดร้อน อย่าไปซีเรียสนะเดี๋ยวก็หายถือว่าฟาดเคราะห์ไป สวัสดีครับทั้งเจ็ดท่านกัน107ไลค์นะครับ ที่อยู่ช่องเจนจิราชาแนลในขณะนี้นะครับ มาแล้วมาดูแมงครับปูโอ้โหเตงอก 100% เลยนะ แล้วอะไรนะก็จะลงเหรอเอาตามสบายเอาตามสบายเอาตามสบายสวัสดีครับทั้ง9ท่านกับ107ไลค์นะครับมาแล้วครับ
เรานั่นก็เข้ามาทักทายกันนะครับสู้ๆนะครับ
โอ้แข็งแรงจังเลย ไม้ท่อนเท่าแขนก็หักได้ โอ้โหต้นฮักนี่ใช้ได้จริง
น้ำหนักเขาเท่าไหร่ก็
โอ้ยๆนี่ดีนะถ้าปูถ้าลงไปทั้งยวงนี่ถ้าแมงกะบี้ลงไปทับด้วยแล้วงานงอกนะ
หมดจบแล้ว ถึงขั้นกรอบ
มาแล้วครับ สวัสดีครับทั้ง6ท่านกัน107ไลค์นะครับ คุณละไมพี่แดง มีป้ายผูกแขนให้น้องไหมคะอ๋อเขาทำพิธีเรียบร้อยแล้วตอนผมอยู่สวนผักฮะผมก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวเป็นพิธีภูไทยเขานะ
ไม่ใช่อย่างนี้นะคะผู้ไทย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้มกกอกนะครับ